ไปชมกันเลยครับ ร้องจริงถ่าย เอ็ม วี จริงแต่เป็น เอ็ม วี เพลงในละครเรื่องมนต์รักลูกทุ่งของผู้จัดพี่กอบสุข ซึ่งพี่คล้าวปอทฤษฎีควงน้องทองกวาวจ๊ะจิตตาภา ลุยท้องทุ่งเก็บภาพความรักหวานซึ้ง สร้างบรรยากาศโรแมนติกย้อนยุค เหมือนมีมนต์สะกดแบบชื่อละครเปียบ โดยกองถ่ายไปเลือกท้องทุ่งที่สวยที่สุดไกลถึงจังหวัดเพชรบุรีโน่นนะครับ เพราะว่าไม่มีเสาไฟฟ้าของโลกปัจจุบันให้เห็นสักต้นเดียว มีแต่ความเขียวขจีที่ทำให้ทั้งสองพระนางปอจ๊ะติดอกติดใจเพราะสบายตาและกระตือรือร้นอยากให้แฟนๆได้ผ่อนคลายสายตาไปกับภาพ และเพลงอันเพราะสุดๆของตัวเอง มีพระนางจับคู่กันมาสวีทขนาดนี้ฝั่งตัวร้ายนะครับ อย่างสาวเมเฟื่องอารมณ์ก็ยอมไม่ได้ครับ อาศัยช่วงว่างที่ยังไม่ได้กำหนดวันวิวาห์นอกจอกับพี่หนุ่มกรรชัย ให้ช่างแต่งหน้า เติมปากสีแดงแปรด บุกมากลางทุ่งเพื่อร่วมถ่ายทำ เอ็ม วี สุดเศร้า บอกความในใจของตัวเองด้วย นั่นก็คือเพลงสี่ห้องหัวใจ ซึ่งสาวเมย์ก็มีแดนเซอร์สวมชุดลายดอกมาสะพรั่ง สร้างสีสันให้กับกองถ่ายได้ไม่เบาเลยทีเดียวครับ
ของคุณคงแบ่งปันสักพันสักหมื่น
ก็สนุกค่ะแล้วก็ภาพสวยด้วยนะคะ เพราะว่าถ่ายที่จังหวัดเพชรบุรีวันนี้ก็ผู้กำกับก็เลือกสถานที่ที่แบบว่าบรรยากาศแบบได้ได้ได้เข้าบรรยากาศแล้วเข้ากับเพลงนะคะ แล้วก็ต้นไม้เขียวแบบภาพมาสวยมากก็อยากจะให้ดูนะคะ อย่าพลาดเลยนะคะ สนุกมากแล้วก็ ฉากนี้รับรองว่ากินใจน้ำตาไหลแน่นอนนะคะ
ฟังฟังในละครจะจะจะ smooth กว่า เพราะวันนี้พี่ปอก็ไม่ค่อยสบายด้วยค่ะ
ครับ เนาะ
อืม
จริงๆครับผมอยากจะร้องให้ฟังนะครับ แต่ผมคิดว่าควรจะเก็บ เก็บความรู้สึกต่างๆ เก็บอารมณ์ต่างๆ ไปใช้ในละครดีกว่าครับ ไปอินกันในละครกับพวกเราดีกว่าดีกว่าครับเดี๋ยวมาฟังก่อนเดี๋ยวจะไม่อินซะเปล่าๆครับ
ตัวห่างเพียงไหนขอเพียงใจมัน
ให้คำสัญญาได้ไหม
จะรักจะรอผูก
ซ้ายซ้ายซ้าย ปีแสนวันรักกันเหมือนเดิม
เฮ้ยผม